สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตวิธีการ ใช้งานแอป Kiwi นะครับสำหรับคนที่ยังใช้ไม่เป็นนะครับ เป็นสาธิตเบื้องต้นนะครับ สำหรับคนที่ยัง add ในส่วนของ MetaMask ไม่เป็นนี้รบกวน ไป add MetaMask ก่อนนะครับ แต่สำหรับคนที่ add MetaMask แล้ว ไม่สามารถ <coughs> เข้าเล่นได้หรือ บอกมาว่าแอปมันไม่เด้งเข้าไปหน้ากด แอปพูฟ ค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ผมก็จะมาสาธิตให้เบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ สำหรับผมก็จะเปิดไว้ในแท็บเดียวกันนะครับ เพื่อให้ความสะดวกในการใช้งาน นะครับ อย่างเงี้ยพอผมกด มาที่หน้าเกมนะครับ เวลาจะกดต่อสู้ สมมติผมกดต่อสู้ไปเงี้ยครับ ผมก็มันไม่เด้งมาให้เรากด approve หรือเซ็นชื่ออะไรเงี้ยครับเราก็มากดที่แท็บ MetaMask ของเรา นะครับ แล้วก็มาที่หน้ากด refresh หนึ่งครั้งนะครับ หน้า Activity มันก็จะขึ้นมาหรือบางทีมันจะเด้งขึ้นมาให้เซ็นชื่อในหน้านี้เลย ถ้าเรากด refresh หนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้นะครับ เอาเป็น AP Swap นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต อันนี้แค่ทำเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ แต่ว่าผมจะไม่ได้แลก ไม่ได้ใช้งานจริงๆนะครับ อันนี้ก็ Connect Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมจะแลกเป็น ปึ๊บอย่างนี้ครับ ผมกด swap confirm swap นะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ครับ สมมุติเวลาเรากดโจมตีในเกม มันก็จะขึ้นเป็นหน้ารูปดาบไขว้ของเกมนี้ครับ แล้วกดมาที่ MetaMask นะฮะ มันก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา เราสามารถจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่ากด refresh หนึ่งครั้งก็ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่าง refresh ปุ๊บ มันก็จะเด้งขึ้นมา ค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็อันนี้อัตราแลกเปลี่ยนที่ผมตั้งไว้ รวมค่าธรรมเนียม นะครับ ตัวนี้เราสามารถกด reject หรือกดยืนยัน ปฏิเสธหรือยืนยันก็คือ reject กับ approve นะครับ เราก็ปฏิเสธ อันนี้ผมทำเป็นคลิปตัวอย่างให้ดูเฉยๆครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะเล่นเกมนะครับ ก็สามารถทำวิธีนี้กันได้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่เปิดแท็บ MetaMask ไม่เป็นนะครับ ให้มาที่นะครับ3ขีดไข่ปลาเลื่อนลงมาล่างสุด จะเจอ extension ที่เราติดตั้งไว้นะครับ แล้วเราก็จิ้มที่ MetaMask ได้เลย มันก็จะเด้งขึ้นมา แล้วเราก็สามารถ จิ้ม เอาไปรวมไว้กับกลุ่มไหนก็ได้นะครับ AP Swap อย่างเงี้ยครับ เราก็ใส่เข้าไป เพื่อความสะดวกในการใช้งาน <coughs> ปุ๊บเวลาเรากด exchange ปุ๊บเราสามารถกดสลับแท็บด้านล่างได้เลยอ้าวไปกดปิด กดสลับแท็บมาด้านล่างได้เลย แล้วกด refresh แล้วก็กดยืนยันการทำธุรกรรมได้เลย โอเค คลิปนี้ก็ขอทำเป็นเพียงคลิปสั้นๆนะครับ แนะนำขั้นตอนง่ายๆสำหรับคนที่ยังทำไม่เป็น ขอบคุณครับ